เย็นตาโฟ สูตรน้ำซอสเย็นตาโฟและวิธีการเตรียมของครับ เวลาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ทีละเป็นร้อยร้อยชาม พี่สีเตรียมของยังไงมาดูกันครับ เครื่องวันนี้ก็มีปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นปลาลักบี้ เห็ดหูหนูขาว หมูสับรวน และที่ขาดไม่ได้คือเลือดครับผม จะเลือดหมูหรือเลือดเป็ดก็ดีครับ นำทุกอย่างมาตั้งน้ำร้อนให้เดือดและลวกครับผม ลวกให้สุกก่อนเลยครับ เริ่มจากลูกชิ้นปลาลักบี้ก่อนเลยครับ ใส่ลงไปในน้ำเดือดพอเริ่มลอยก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำได้เลย ตามด้วยปลาหมึกกรอบ ใส่ลงไปพอเริ่มหดแบบในคลิปก็ตักขึ้นพักได้เลยครับ เห็ดหูหนูขาวพี่สีใช้แบบแห้งนำไปแช่น้ำตัดขั้วออกและหั่นเป็นชิ้นพอดีครับนำไปลวกแล้วตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำเช่นเดียวกันครับผม เต้าหู้ทอดเป็นพวงๆตามตลาดทั่วไปนำมาหั่นครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยม ทอดด้วยไฟกลางค่อนแรงครับ ให้กรอบแบบในคลิปเลยครับผม จากนั้นเกี๊ยวทอดครับ เทคนิคการทอดเกี๊ยวให้พองกรอบนั้นไม่ยาก น้ำมันต้องร้อนพอดีครับ และทอดทีละปริมาณไม่มากครับ ถ้าแน่นเกินไปเกี๊ยวไม่พองไม่สวยครับผม ตามด้วยผักบุ้งไทยครับผม หรือจะเป็นผักบุ้งจีนก็ได้เหมือนกันครับนำมาลวกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพี่สีจะมีเทคนิคมาบอกนะครับ ว่าลวกยังไงไม่ให้ผักบุ้งดำ หลังจากลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำเช่นเดียวกันครับผม และตามด้วยถั่วงอกครับผมลงไปเลย ทุกอย่างจะลวกในน้ำที่เดือดจัดนะครับ ลวกสักพักตักขึ้นสะเด็ดน้ำเหมือนกันเลยครับผม ทั้งหมดทั้งมวลที่ลวกเมื่อต้นคลิปนี้ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ ลืมบอกนะครับ รวมถึงลวกเส้นด้วยนะครับ เวลาลวกเส้นให้น้ำเดือดจัดๆ ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยครับ เส้นจะไม่ติดกันเป็นก้อน เข้าสู่ขั้นตอนน้ำซอสเย็นตาโฟกันครับผม พี่สีใช้น้ำซอสโฟยี่ห้อนี้นะครับ รสชาติเขาอร่อยมากแล้วนะครับผม แต่เราจะมาขยายสูตรเพิ่มเติมซะหน่อย หมายความว่าไม่ต้องซื้อในปริมาณมาก เรามาปรุงขยายเอาครับ น้ำซอสแบบในคลิปทั้งหมด 6 ขวดลงไปในหม้อได้เลยครับ น้ำกระเทียมดอง 750 กรัม นำมาเขย่าล้างน้ำซอสเย็นตาโฟครับ เขย่าล้างทุกขวดทั้ง 6 ขวดเลยครับผม และเทลงหม้อได้เลยครับ น้ำกระเทียมดองที่เหลือเทลงหม้อเช่นเดียวกันครับผม ยี่ห้อที่ใช้คือแบบในคลิปเลยครับ จำจดและดูเอาได้เลย ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม ลงไปได้เลยครับผม ผงปรุงรส 100 กรัมตามลงไปครับ น้ำปลาเพิ่มความหอม 150 กรัมลงไปครับ และน้ำส้มสายชูตัดรสชาติเปรี้ยว 200 กรัมตามลงไปครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะครับ พี่สีไม่ได้ตั้งไฟครับผม เป็นสูตรทำสดแล้วใช้เลยครับ ใครอยากยืดอายุตั้งไฟเคี่ยวสักพักได้ครับผม ที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลทั้งสูตร สามารถทำก๋วยเตี๋ยวได้ 100ถึง150 ชามครับผม ในส่วนของน้ำซุปพี่สีตั้งใส่ใบเตยกระเทียมพริกไทยรากผักชี โครงไก่กระดูกหมูลงไป เคี่ยวให้หอมเติมรสชาติให้มีความเค็มหอมครับ จัดผักลงไปเส้นลงไปและเครื่องลงไปทั้งหมดเลยครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์พี่สีด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามพี่สีเรือนนะครับ เอนจอยครับผม